วันนี้นะครับ พามาชมสถานที่โบราณที่ใกล้บ้านนะครับ ลักษณะเหมือนสถานที่โบราณนะครับ ก็คือจะมีอิฐเก่านะครับ อิฐบล็อกนะครับ ที่เป็นที่ดูแล้วไม่ใช่ของคนยุคนี้นะครับ ลักษณะอิฐบล็อกอย่างนี้นะครับ นะครับ ดู มันไม่เหมือนคนยุคนี้ครับ น่าจะเป็นคนยุคก่อนนะครับ อันนี้คือหลักฐานว่า เคยมีคนมาอาศัยอยู่แถวนี้นะครับ คนสมัยก่อนนะครับ อันนี้เหมือนสถานที่ ถ้าดูโซนแล้วคล้ายๆเจดีย์สมัยนี้นะครับ แสดงว่ายุคก่อนก็มีนะครับ มีการสร้างเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นเจดีย์นะครับ เป็นสถานที่ศาสนาสถานที่หรือเปล่าครับ อันนี้คือน่าจะเป็นยอดเจดีย์นะครับ เป็นฐาน ส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นฐานโดยรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ไปทางโน้นนะครับ แต่ว่าบางที่มันก็พังหมดนะครับ แต่ว่าที่จะดูเด่นชัดก็คือแถวนี้ครับ ที่นี่ครับ อันนั้นเป็นยอดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะก็คือปลายแหลมนะ นี่เจดีย์ ตรงกลางก็น่าจะ ตรงกลางก็เป็นบ่อ เป็นบ่อไม่ลึกนะครับ ประมาณเมตรกว่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะขุดลงไปได้อีกนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีใครมาขุดนะครับ นะครับ โดยรอบบริเวณก็เป็นอิฐหมดเลยนะครับ อิฐแดงนะครับ ไม่ใช่ฝีมือคนสมัยนี้แน่นอนครับ ก็น่าจะเป็นคนสมัยก่อนนะครับ ที่เคยอาศัยอยู่ <coughs> ที่นี่นะครับ แล้วก็มาสร้างสถานที่แบบนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็อยู่บนยอดเขานะครับ <coughs> อยู่บนยอดเขานะครับ เนี่ย อยู่บนยอดเขาอย่างนี้เลยนะครับ มีทางผ่านไปมานะครับ มีทางไปสวนชาวบ้านครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่แน่ชัดนะแต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจดีย์นะครับ อิฐเก่าสถานที่โบราณนะครับ อาจจะเหมือนที่ เพชรบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะนี่คือการสันนิษฐานของผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือ ฝีมือมนุษย์ ช่วงนี้นะครับยุคนี้นะครับเขามาทำให้นะ แต่ว่าอิฐแดงนี่คือ อิฐพวกนั้นครับ ใครที่มีความรู้ความสามารถก็มาสำรวจกันดูกันได้นะครับ อยู่ห่างจาก หมู่บ้านสักประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับมีรถมาแล้วนะครับ